สวัสดีค่ะ เทสซี่วจีแห่งรัก กรอบรูปเก๋ๆค่ะทุกคน ข้างในเป็นผ้าบุนะ แล้วก็เป็นรูปภาพธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็เอาไม้ติดกับไม้ มันก็จะนูนๆขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นกรอบขึ้นมา สวยไหม สามีเทสซี่ก็ซื้อมาจากร้านขายของเก่า 1 ยูโรนะเนี่ย อันนี้ไม่แพง นี่ จะหนาๆหน่อย ยังสวยอยู่ ไปดูกันค่ะ ว่ามันจะไปอยู่ส่วนไหนของบ้านเรา <laughs> หาที่วาง ได้แล้วค่ะ ได้ที่ติด <laughs> แล้ว มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ระหว่างหน้าต่างกับประตู สวยไหมคะ สวยนะ ใส่กรอบสวยๆ